สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh กับจันจี <laughs> เริ่มต้นด้วย Jerhigh เช็คอินนะคะ จันจีพาทุกคนมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ Dusit Gourmet นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ร่วมสมัยอยู่ใจกลางเมือง และเป็น pet friendly ด้วยค่ะ และที่อยู่กับจันจีตรงนี้นะคะก็คือชิวาว่าน้องมารวย มารวย ซึ่งจันจีนัดกับเจ้าของเขาไว้ข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเขาข้างในเลยดีกว่าค่ะแปะ มารวย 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 เหมือนโทนี่มากค่ะ เหมือนลูกชายจันจิมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือพี่โอนะคะ เจ้าของน้องมารวยและก็ผู้ดูแลบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักน้องมารวยกัน เล่าถึงที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ บ้านดุสิตธานีนั่นเอง
ค่ะบ้านดุสิตธานีนะคะก็จะเป็นโครงการหลังจากที่โรงแรมดุสิตธานีได้ปิดปรับปรุงเรียกว่าเป็นสะพานจากโลกเก่าข้ามไปสู่โลกใหม่ในโครงการนี้ค่ะเราต้องการทำยังไงเพื่อจะเก็บพนักงานของเรา
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็แขกเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกประจำแล้วเขาจะไปไหนล่ะตัวห้องอาหารที่ได้รับความนิยมในโรงแรมเก่าของเราอะค่ะโรงแรมดุสิตธานีของเราก็คือได้มาแค่ Dusit Gourmet เบญจรงค์โกดังด้านหลัง
อืม ค่ะ
เป็น renovate จากเป็นโกดังเก่า
อืม
มาเป็นร้านอาหารเวียดนามซึ่งเรียกว่าเทียนดอง
แล้วตรงนี้เลยที่เราอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมจริงๆค่ะ Dusit Gourmet นั่นเองเป็น pet friendly ด้วย
ใช่ค่ะก็คือต้องตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่คนคนที่รักสุนัขหรือรักแมวอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลี้ยงกันเหมือนลูกอยู่แล้วเราก็อยากพาลูกของเราไปนั่งทานอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะต้องเปลี่ยนคอนเซปต์มาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ การที่เราจะพาน้องหมาน้องแมวมาที่นี่ได้ เราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ เราต้องเตรียมของอะไรมาบ้าง
จริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมเลยเรามี dog bowl เสิร์ฟน้ำใส่น้ำแข็งให้น้องด้วย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะไอศครีมสำหรับน้องหมาให้บริการด้วย
อ่า มาถามเรื่องมารวยดีกว่า มาได้ยังไงคะมารวย
ไปรับน้องมาเลี้ยงแล้วอยู่คอนโดด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปสร้างความแบบเสียงดังให้ให้ในคอนโดเราแล้วเราก็อยู่คนเดียวก็คือไปไหนไปด้วยกันเช้ามาก็มาทำงานด้วย
อืม
ค่ะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะตอนเย็นๆก็จะมีเหมือน community ของเขาเขาก็จะพามาเดินจูงแล้วก็รู้จักกัน
อ๋อ แล้วจะเจอมารวยไหมคะ เห็นว่ามารวยแสบมาก
ใช่มารวยแสบมากเป็นมิตรกับกับแค่มนุษย์ค่ะ
มนุษย์เหมือนโทนี่เลยชอบคนทุกคนแต่ถ้าเจอ
ใช่ค่ะ
สุนัขตัวอื่นคือคิดว่าตัวเองเป็นร็อตไวเลอร์
แปลงร่าง รอตไวเลอร์
แล้วนอกจากนี้นิสัยของเขามีอะไรบ้างคะที่ทำให้เราแบบโอ๊ยประทับใจจังเลยจ้ะ
เขาจะนิ่งเขาจะไม่ส่งเสียงดังเขาไม่ไม่โหวกเวกอะค่ะ
อ่ะเขาไม่เห่า
ใช่แล้วเขาอยู่กับใครก็ได้ ถ้าใครขโมยไปก็คือไม่รู้อะค่ะ จะเห่าเฉพาะเจอเจอสุนัขด้วยกัน
วิธีการดูแลของพี่โอกับน้องมารวยดูแลเขายังไงคะเพราะว่าเขาดูแบบ โอ้ยสะอาดสะอ้านดูเป็นลูกคุณหนูมากๆเลย
ใช่ใช่ ก็คอยเช็ดทำความสะอาดมือเท้าอาบน้ำทุกอาทิตย์
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอาหารนะคะได้ข่าวว่า ได้ใช้ Jerhigh ด้วย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีใต้โต๊ะจากกับ Jerhigh นะคะ
มากๆจริงๆเจอไฮ
ใช่ อันนี้ Jerhigh lover เลยค่ะ ทั้งอาหารเม็ดที่มันเป็น
ค่ะ
soft อะค่ะ แล้วก็แม้แต่
อืม
snack
เห็นบอกว่าที่นี่อาหารต้องอร่อยถ้าพูดถึงดุสิตเนี่ยต้องอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ที่นี่จะเป็นอาหารสไตล์ไหนคะ
อ่าเป็นสไตล์คาเฟ่แต่เน้นเพื่อสุขภาพ
อืมค่ะใครที่เป็นสายรักสุขภาพตอบโจทย์มากๆเลยที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มจีจะได้ชิมแน่นอน
อ่ะอยากจะให้พี่โอฝากร้านฝากบ้านดุสิตที่นี่หน่อยค่ะ
<laughs> มาได้ตลอดนะคะ แต่เราไม่ไม่ได้รับจองสำหรับ Dusit Gourmet First Come First Serve เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
ค่ะ
ทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์
ทุกวัน ค่ะ
แล้วก็พูบาร์ก็คือศุกร์เสาร์ก็จะมีดนตรีก็คือฟังชิลๆอะค่ะ
เดี๋ยวเจนจีขออนุญาตไปชิมอาหารก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ให้ข้อมูลกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คืออาหารที่ Dusit Gourmet นั่นเองค่ะที่พี่โอบอกว่าผ่าน process ให้น้อยที่สุดให้เป็นออร์แกนิกที่สุดค่ะเริ่มจากนี่เลยดีกว่าค่ะ Smash Avocado นะคะอันนี้นะคะก็คือ Korean Bowl นะคะจะเน้นเรื่องโปรตีนค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากทานแบบ light ๆผลไม้หน่อยนะคะ acai bowl ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นของหวานนะคะจะเป็น waffle blueberry ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นในส่วนของผักผลไม้ Clean Green นะคะส่วนอีกแก้วหนึ่งนะคะเวกกี้เวกกี้ค่ะเป็นน้ำแครอทย้ำกันอีกทีนะคะสามารถพาสัตว์เลี้ยงของเรามาได้นะคะแต่อย่าเอาอาหารของเราให้เขาทานนะคะควรเตรียมอาหารเฉพาะของเขานะคะหรือว่าเป็น Jerhigh อย่างนี้ก็ได้ค่ะและที่นี่นะคะยังมีทั้งน้ำดื่มนะคะแล้วก็ไอศครีมเตรียมให้น้องด้วยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าน้องจะหิวค่ะ ขออนุญาตชิมอาหารก่อนหนูลงไปข้างล่างก่อนได้ไหมคะได้ค่ะไป ช่วง Top Dog Cat นะคะเจนจิจะมาแนะนำสุดยอดสายพันธุ์ค่ะรวมถึงมาตรฐานสายพันธุ์และการเลี้ยงดูที่ถูกต้องค่ะซึ่งวันนี้เจนจิจะพาไปพบกับสุนัขสายพันธุ์ Corgi ซึ่งเขาไปได้รางวัลมาจากประเทศรัสเซียด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เอกนะคะและก็น้องทูมากันค่ะว่าเขาได้แชมป์ได้อย่างไรนะคะและเขาจะฟอร์มดีขนาดไหนค่ะในช่วง Top Dog Cat ค่ะ
สวัสดีครับ เอกพจน์ภูริปัญญาพินันท์นะครับ ชื่อเอกครับผมเอ่อวันนี้เอกพาน้องนะครับ เป็นสุนัขพันธุ์เวล Corgi แต่ว่าเป็นสายพันธุ์เพมโบกนะฮะ มาแนะนำครับ น้องมีชื่อว่าทูมา น้องเดินทางมาจากประเทศรัสเซีย มีตำแหน่งแชมเปี้ยนของประเทศรัสเซียเป็นการันตีครับผมทูมานะครับณถึงวันนี้น้องอายุประมาณสี่ขวบกว่าจะห้าขวบแล้วนะครับ น้องเป็นสุนัขเพศผู้ สีของน้องคือขาว กับน้ำตาลครับผมน่ารักของเขาอะครับผมแล้วเขามีหน้าตาที่คนเห็นแล้วส่วนมากก็จะอมยิ้มอะฮะเพราะว่าเขาเป็นหมาที่ชอบ ชอบยิ้ม ตอนนี้น้องกำลังเก็บคะแนนนะครับเก็บคะแนนเพื่อที่จะเป็น Thailand Champion นะฮะเก็บหกสิบคะแนนเพื่อที่จะเป็นแชมเปี้ยนตอนนี้ได้น้องได้ไปทั้งหมดสามสิบสองคะแนนเท่ากับว่าน้องเหลือยี่สิบแปดคะแนนเพื่อเป็นแชมเปี้ยนนะครับผมแต่ว่าคิดว่าอีกไม่นานนะฮะก็คงจะเป็น Thailand Champion แหละ จุดเด่นของทูมานะครับที่แตกต่างจากเพื่อนๆในกลุ่มสายพันธุ์เดียวกันนะครับคือเขามีกระบอกปากที่กว้างและสั้นพร้อมกับตำแหน่งหูที่เล็กเขามีขาที่สั้นและมีลำตัวที่กว้างกว้างในที่นี้ก็คือส่วนของ หัวไหล่แล้วก็ความกลมของช่วงลำตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับปกติแล้ว Corgi ส่วนมากนะครับจะมีหน้าที่ยาวกว่าทูมาแล้วก็ตำแหน่งหูที่กว้างกว่าทูมาแล้วก็สายพันธุ์ของทูมาเนี่ยครับทั้งพ่อและแม่สืบเชื้อสายมาจากคอก Corgi อันดับหนึ่งของโลก ถ้าเราจะไปประกวดเขาใช่ไหมครับเราก็จะฝึกเขาประกวดเนี่ยครับวันละ ห้าถึงสิบ นาทีเพราะว่าปกติแล้วเขามีพื้นฐานในการประกวดอยู่แล้วเราก็แค่นำเขาไปเอ็กซ์ไซส์ทุกวันเราจะอาบน้ำเขาวันศุกร์ตัดเล็บตัดขน แล้วก็ตัดหนวด ครับผมเพื่อเสริมให้น้องแบบว่าดูมีออร่ามากขึ้นแล้วก็มีการใส่สเปรย์เพื่อให้ขนเงาเรามีเรามีอาหารเสริมสำหรับสุนัขประกวดนะครับก็จะมีวิตามินต่างๆเพื่อบำรุงขน แล้วก็อาจจะมีไก่เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับส่วนอาหารหลักๆก็ เหมือนสุนัขทั่วไปอะครับผมแค่นั้นเองอาจจะมีหวีขนเช้าเย็นแค่นั้นนะฮะเพื่อกระตุ้นรากขน สุนัข Corgi ควรที่จะมีเส้นหลังที่ตรงขาหน้าขาหลังที่แข็งแรงส่วนเรื่องหน้าผมไม่ขอไม่ขอบอกว่าอันไหนคือถูกแต่สุนัข Corgi ไม่ควรที่จะมีตาที่ห่างจนเกินไป แล้วไม่ควรที่จะมีหูที่ใหญ่และห่างจนเกินไปส่วนฟันก็จะสบสบกันแบบกรรไกรนะครับส่วนเรื่องสีของ Corgi เนี่ยก็จะมีขาวน้ำตาลแล้วก็จะมีสามสีส่วนขาวน้ำตาลเนี่ยก็จะมีเฉดสีที่ต่างกันไปบางตัวก็จะมีหลังดำอันนั้นที่เขาเรียกว่า sable แต่ว่า Corgi ห้ามมีสี blue อันนั้นคือข้อผิดของ Corgi เพมโบรก หางสั้นหางยาวนี่ไม่มีผลต่อการประกวดแล้วนะครับหางสั้นหางยาวนี่อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการว่าสุนัขตัวนั้นที่มีหางยาวหรือตัวนั้นที่มีหางสั้นถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์หรือเปล่าการที่มีหางสั้นกับหางยาวเกิดจากความชอบของเจ้าของว่าเจ้าของอยากจะตัดหางหรือว่าเจ้าของอยากที่จะไว้หางแค่นั้นเองครับหางไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไร สุนัข Corgi อย่างเดียวเลยนะครับคือเป็นสุนัขที่มีขนสองชั้นขี้ร้อนเราควรที่จะให้เขาอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทนะฮะไม่จำเป็นจะต้องอยู่แอร์หรือถ้าเป็นไปได้อยากให้ขนเขาสวยก็อยู่แอร์ก็จะเป็นการดีมากส่วนเรื่องอาหารการกินก็ที่บ้านให้สองมื้อนะครับเช้ากับเย็นแล้วก็มีหวีขนแปรงขนเพื่อให้ขนตายครับหลุดทุกวันแค่นั้นเองครับผม สุนัขพันธุ์นี้เหมาะกับบ้านทุกแบบไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านที่มีพื้นที่หรือบ้านที่ไม่มีพื้นที่ก็แล้วแต่เขาจะไม่ต้องการใช้พื้นที่เยอะสิ่งสำคัญคือเขาเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยนี่คือนี่คือข้อดีของ Corgi ครับผมสามารถติดตามผลการประกวด ได้ที่ เพจของเอกนะครับ เอกพจน์สิบสาม ไอ จี ส่วน Facebook นะครับเอกพจน์ภูริปัญญาพินันท์ครับเราจะลงข่าวสารของทูมาให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้ทราบอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ย้ำกันอีกทีนะคะกับโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรครั้งที่สี่นะคะสามารถไปโหวตกันได้แล้วนะคะกับน้องๆทั้งสิบสองคนจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะซึ่งเขาเป็นสัตวแพทย์นั่นเองมาดูความสวยหล่อของเขาว่าเราชอบคนไหนรักใครก็ไปโหวตกันเยอะๆนะคะไปโหวตกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท jerhigh ดอท คอม หรือว่าจะลิงก์กันได้นะคะที่ Facebook Pet Lover by jerhigh ค่ะเขาจะมีลิงก์ให้กดลิงก์แบบนี้บุ้ม และนี่ค่ะก็จะขึ้นเลยว่าน้องมีคะแนนเท่าไหร่นะคะ สามารถเข้าไปโหวตกันได้ทุกวันนะคะวันละหนึ่งครั้งค่ะและทุกโหวตนะคะจะแลกเป็นอาหารเจอไฮถึงสิบกรัมนะคะให้น้องๆสุนัขจรผู้หิวโหยเขากำลังรออาหารกันอยู่นะคะไปโหวตกันเยอะๆนะคะนี่เลย และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะกับ TikTok หมอหมา Challenge นั่นเองนะคะ
หัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจรอ รออยู่ตรงนี้ไง รอให้เธอมารับไป ให้เธอเป็นเจ้าของรับรองไม่ทำให้เธอเหงา เธอเราอยู่ด้วยกันและ
ไปดูกันได้ค่ะว่าน้องยาย่ากับน้องจันจิเต้นเป็นยังไงนะคะ คุณสามารถเต้นให้มัน create โดยการเอาสัตว์เลี้ยงของเรามาเต้นด้วยก็ได้ค่ะ ไปเต้นกันเยอะๆ ทุกคนมีสิทธิ์ได้เงินรางวัลค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดีนะคะ พูดถึงคุณหมอแล้วนะคะจันจิก็มีช่วงนี้มาฝากค่ะอ๋อโอเคนะคะ เราจะไปถามเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงค่ะ เรื่องนี้เลยกับภาวะน้ำตาลตกในน้องหมานั่นเองนะคะ เราไปถามถึงอาการนะคะ แล้วก็สาเหตุที่เกิดภาวะนี้กันค่ะ ในช่วงอ๋อโอเคกับคุณหมอค่ะ
สำหรับวิธีเบื้องต้นที่จะจัดการสุนัขที่มีปัญหาน้ำตาลต่ำที่บ้านนะคะ ถ้าน้ำตาลต่ำไม่มาก ยังไม่ได้มีอาการโคม่าหรือว่าหมดสติอะค่ะ เราสามารถป้อนน้ำตาลได้นะคะ เช่นเป็นน้ำตาลหรือว่าเป็นน้ำเชื่อม หรือว่าเป็นเฮลซ์บลูบอยได้นะคะ โดยที่สุนัขจะต้องสามารถกลืนได้ เราถึงจะป้อนได้ แต่ถ้าสุนัขอะค่ะมีน้ำตาลในเลือดตกมากๆ จนไม่มีสติ หมดสติกลืนไม่ได้ แบบนั้นต้องรีบมาพบสัตวแพทย์ เพื่อฉีดน้ำตาลเข้ากระแสเลือดค่ะ
หัวใจรอให้ใครมารับ
พอเรามีสัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็อยากจะมีภาพสวยๆ ของลูกๆของเรานะคะจันจิก็มีสตูดิโอถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงมาฝากกันค่ะกับ Wolfery Photo Cafe นะคะ เขาสามารถถ่ายภาพสัตว์ได้ทุกชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะกับช่วง Pet Guide ค่ะ
สวัสดีค่ะเก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะปลายอ้อค่ะ
พวกเราจาก Wolfery Photo Cafe สตูดิโอถ่ายรูปสัตว์เลี้ยง เป็นสตูดิโอถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่เราจำลองบรรยากาศคาเฟ่มาให้เจ้าขนปุยอย่างเจ้าตัวเนี้ยได้ถ่ายรูปในบรรยากาศที่เรียกได้ว่าชิลๆแล้วก็สวยงามค่ะ
คือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วพวกเราปกติก็คือจะเป็นเป็นฟรีแลนซ์เป็นนักแปลเป็นนักเขียนอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วช่วงนั้นงานมันน้อย ทีนี้คืนนึงอ่ะก็ได้คุยกับเพื่อนว่าแบบเออมันมีมันมีห้องที่ตรงใต้ดินของคอนโดอะค่ะเขาเปิดให้เช่า ก็นั่งเมาส์กับเพื่อนที่เคยอยู่คอนโดเดียวกันว่าเออเราจะมาเปิดเป็นทำอะไรดีนะ ปรากฏคืนนั้นเก็บไปฝัน ฝันว่าเปิดสตูดิโอถ่ายภาพสัตว์แล้วในฝันคือเป็นฝันที่ดีมากๆ เป็นงานที่แบบได้เล่นกับหมาทั้งวันได้เล่นกับลูกหมาได้ป้อนนมแพะอะไรเงี้ยตื่นมาก็เลยไลน์ไปหาพี่เก๋แล้วก็ไลน์ไปหาเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยฉันฝันอย่างนี้มันเป็นฝันที่ดีมากแล้วพี่เก๋ก็บอกว่าเอาไหมทำไหม
อืม
แล้วเราก็ทำกันเลยใช่ไหมพี่เก๋
ใช่ค่ะก็
เราแบบใจมาก
ใช้เวลาคิดไม่เกินไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ตกลงเออลงทุนกันเลยหาที่กันเลยแล้วเราก็เปิดกันเลยทันทีภายในสองเดือนคือร้านขึ้นมาแหละ
ช่างภาพของเราเป็นช่างภาพมืออาชีพค่ะ แล้วก็ทีมงานของเราทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องสัตว์ เราจะให้น้องทุกตัวที่เข้ามาที่เนี่ยค่ะ ได้ทำความรู้จักกับพวกเราก่อน ดูบุคลิกดูลักษณะ เรียนรู้บุคลิกลักษณะจากเจ้าของ อย่างน้องบางตัวชอบสีชมพู เราก็พยายามหาสิ่งที่เป็นสีชมพูมาช่วยกระตุ้นความสนใจจากน้องค่ะ เพราะฉะนั้นเทคนิคอะต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละตัว แต่ว่าเรามั่นใจว่าของเราเนี่ยเรียกได้ว่าอินกว่าใคร แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
เพราะเราถ่ายสัตว์มาหลายชนิดมากไม่ว่าจะเป็นแบบงูกิ้งก่าอะไรเงี้ยค่ะอย่างพวกสัตว์ที่เป็นนักล่าเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลเรื่องกลิ่นเพราะว่าอย่างร้านเรามีสัตว์หลายประเภทเข้ามาใช่ไหมคะบางทีถ้าเขาได้กลิ่นสัตว์ที่แบบว่าเป็นสัตว์ที่ถูกล่าเช่นกระต่ายเช่นหนูอะไรเงี้ยเขาจะตื่นเต้นเป็นพิเศษแล้วเขาจะไม่นิ่งเราก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดเรื่องกลิ่นเป็นพิเศษอะฉีดสเปรย์ดับกลิ่นถ้าจะมีงูจะมีกิ้งก่าเข้ามาอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าสัตว์ชนิดไหนแล้วอย่างเรารับถ่ายนอกสถานที่ด้วยก็อาจจะมีสัตว์ใหญ่ด้วยเช่นแพะเช่นม้าอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องสัตว์แต่ละประเภทเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าใจว่าเราจะ
อืม ใช่ อืม
handle สัตว์แต่ละชนิดยังไงนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งตึกเนี่ยมีประมาณ หก โซน สอง ชั้นนะคะ โซนแรกเนี่ยเราเป็นโซน all white ทั้งหมดจะเป็นสีขาวหมดเลย มีชิงช้าสีขาว แล้วก็ถัดจากมาจากธีม all white ก็จะเป็นธีม Nautica ซึ่งเป็นธีมทะเล มีเรือมีประภาคารนะคะ เหมือนน้องไปจับหอยจับปูจริงๆเลยนะคะ พอขึ้นมาด้านบนเนี่ยอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นธีมออกคาเฟ่คาเฟ่ชมพูฟรุ้งฟริ้งเหมาะกับความหวานแหววเจ้าของที่ออกแนวหวานแหววหน่อยๆค่ะ ทั้งหมดมี หก โซน ก็สามารถเลือกได้ดู สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราเลยค่ะ
ค่าบริการของที่นี่นะคะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน บาทเป็นต้นไปเลยค่ะโดยที่เราจะมี สอง แบบมีแบบ full service กับแบบที่ลูกค้าเข้ามาเองถ่ายรูปเองค่ะถ้า สองพัน บาทเนี่ยก็คือครึ่งวันเป็นแบบลูกค้าเข้ามาเองถ่ายรูปเองอาจจะแบบว่าเอาเพื่อนๆมาเราไม่จำกัดจำนวนคนไม่จำกัดจำนวนสัตว์เลี้ยงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแพ็กเกจเนี่ยเริ่มต้นที่ สามพัน บาทแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนชั่วโมงตามจำนวนสัตว์เลี้ยงและตามจำนวนภาพที่ต้องการเพราะว่าทางเราเนี่ยค่ะจะมีการแต่งภาพให้ด้วยการที่เราถ่ายสัตว์เนี่ยบางทีถ้าเป็นสัตว์หลายๆตัวใช่ไหมคะน้องอาจจะหันหน้ามองกล้องไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยเพราะนั้นเรื่องตากล้องมืออาชีพเรื่องคนแต่งภาพมืออาชีพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพื่อจะทำให้ลูกค้าได้ภาพครอบครัวที่สวยงามและน้องทุกตัวมองกล้องพร้อมกันค่ะ
อย่างแรกที่เราไม่เหมือนใครแน่นอนก็คือเทคนิคต่างๆที่เราใช้กับน้องๆสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็การทำความเข้าใจกับสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวแต่ละชนิด เรียกว่ากว่าเราจะรับน้องแต่ละตัวเนี่ยเราก็มีการ research ก่อนว่าเขาเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าต้องต้องดูแลกันแบบไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีความเรียกว่าฉากของเราอะค่ะค่อนข้างจะเอนไปในทางกึ่งคาเฟ่แล้วก็กึ่งสตูดิโอ
ก็คือ prop ของเราเนี่ยมันเป็นสเกลสำหรับสัตว์เล็กถึงสัตว์กลางอะค่ะอาจจะประมาณกระต่ายหรือหนูอะไรเงี้ยจนถึงประมาณหมาที่หนักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลอย่างถ้าเป็นในฉากนอติก้าเนี่ยก็จะมีเรือที่เป็นขนาดของหมาเอาหมากับแมวเข้าไปนั่งได้อะไรเงี้ยค่ะส่วน prop เล็กๆสำหรับแบบ sugar glider สำหรับกระรอกอะไรเงี้ยเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นเรื่อง prop เนี่ยคิดว่าเราพร้อมมากเราไม่ได้ถ่ายแค่ headshot แบบว่าเอาไปสมัครงานเป็นดาราอะไรเงี้ยหรือเอาไปติดแบบฝาบ้านอะไรเงี้ยไม่ของเราเนี่ยเน้นแบบว่าถ่ายฉากสวยฟรุ้งฟริ้งลง ไอ จี ลงโซเชียลมีเดียค่ะ
ค่ะ Woofery Photo Cafe ของเราอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบสี่ทับหนึ่งนะคะ หรือว่าซอยกรมยุ้ยใกล้ๆแยกเกษตรมาได้ทั้งทางเกษตรนวมินทร์ทางซอยเสนาเรียกว่าใกล้ในเมืองมากนะคะ แล้วก็เรามีเฟซบุ๊กที่ชื่อ Woofery Photo Cafe สะกดตรงตัวเลย W O O F F U R R Y แล้วก็ตามด้วย Photo Cafe นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี ก็เป็นชื่อเดียวกัน สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ดูภาพไฮไลท์ต่างๆ ดูว่า เอ๊ะ เราถ่ายน้องหมา น้องนก น้องแมว หรือว่าแม้กระทั่งน้องสัตว์แปลกๆทั้งหลายนะคะงูกิ้งก่าต่างๆเป็นยังไง
อ่ากิ้งก่าสัตว์เลื้อยคลาน ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าทาง Woofery Photo Cafe เนี่ยรับถ่ายรูปนอกสถานที่ด้วยนะคะ ก็คือทาง staff จะยกพักกันไปเลยค่ะ ทั้งแบบ staff ของที่ร้าน สามสี่ คน อาจจะมีตากล้องที่ถ่ายรูป มีตากล้องที่ถ่ายวิดีโอ พร้อมไปช่วยกันดูแลสัตว์ที่บ้านของคุณหรือที่อีเวนต์ของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบงานแต่งงานงานวันเกิด หรือว่าอาจจะไปเที่ยวฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยอยากได้รูปสวยๆ ก็ติดต่อพวกเราได้เช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากได้รูปสวยๆแวะมาที่
ถ้าอยากได้รูปสวยๆ
Woofery Photo Cafe นะคะ
Photo Cafe นะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่ Pet Lover by jerhigh นำมาฝากคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าที่ Dusit Gourmet นะคะ เป็น Pet Friendly ต้อนรับสัตว์เลี้ยงมาที่นี่นะคะ และย้ำกันอีกทีว่าต้องรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็มีสายจูงมีรถเข็นให้น้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by jerhigh นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook นะคะ YouTube หรือว่า TikTok นะคะสำหรับวันนี้จันจิและน้องมารวยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ได้แต่รอรอรอมีแต่รอ หัวใจยังว่างอยู่ทุกวันนี้มันเหงากันพอ ขอเพียงสักครั้งใครคนนั้นที่มีใจหล่อ หากบ้านเธอว่างอยู่เพิ่มฉันไปอีกก็พอ yeah yeah รักฉันแล้วไม่ต้องให้หมอหมามาสอน จะไม่รบกวนยามค่ำคืนจะไม่เห่าหอน ขอเพียงสักครั้งฉันจะทำให้เธอใจอ่อน เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเป็นแค่เพียงหมาจร หัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจรอ รออยู่ตรง